รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
วันนี้เราพากันมาที่จังหวัดเชียงรายมาที่วัดห้วยปลากั้ง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย และที่นี่นอกจากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้ว มีทั้ง เจ้าแม่กวนอิม โบสถ์สีขาวและ อีกมากมาย แต่ที่น่าสนใจคือที่นี่รับเลี้ยงและดูแลเด็กกำพร้า ซึ่งมีทั้งชาวไทยและชาวภูเขามากกว่า ห้าร้อย คน ซึ่งวันนี้ทางสมาคมเหยี่ยวข่าวภูมิภาคประเทศไทย นำโดยนายชัชวาลแก้วกระจาย นายกสมาคมเหยี่ยวข่าวภูมิภาค และคุณขวัญเรือนแก้วพีจิต อุปนายกสมาคมเหยี่ยวข่าวภูมิภาค และคณะได้เดินทางมาที่วัดห้วยปลากั้งเพื่อมากราบขอพรหลวงพ่อพบโชค และได้นำลูกชิ้นมาเลี้ยงให้กับเด็กๆที่นี่ วัดห้วยปลากั้งพร้อมกับนำลูกชิ้นมาทอดเลี้ยงให้กับเด็ก ซึ่งเด็กที่นี่ต้องการอยากกินลูกชิ้น ทางสมาคมเหยี่ยวข่าวภูมิภาคประเทศไทย จึงได้เตรียมนำลูกชิ้นมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท มาทอดเลี้ยงให้กับเด็กๆ ซึ่งสร้างความดีใจให้กับเด็กที่อยู่ในความดูแลของหลวงพ่อพบโชค ที่วัดห้วยปลากั้งเป็นอย่างมาก โดยเด็กๆทุกคนต่างเดินมาเข้าแถวรอรับลูกชิ้นที่กำลังทอด เพื่อนำไปรับประทานกันแบบมีความสุข โดยดูจากบรรยากาศนะครับ เด็กๆแต่ละคนมีความสุขที่ได้กินของอร่อย ซึ่งเป็นลูกชิ้นที่ทางเด็กๆนั้นชอบ แต่นานๆจะมีผู้ มาเลี้ยงเด็กๆสักครั้งเรื่องของการลูกการทำลูกชิ้น ซึ่งวันนี้ทางสมาคมเหยี่ยวข่าวภูมิภาคประเทศไทยได้เล็งเห็นความสำคัญ และได้นำลูกชิ้นมาทอดเลี้ยงให้กับเด็กๆ ดูจาก ปฏิกิริยาของเด็กๆว่าชื่นชอบกับอาหารที่นำมาทอดเลี้ยงวันนี้อย่างไรดูนะครับ นี่เด็กๆกำลังเข้าแถวรอรับลูกชิ้นที่ทอดกันร้อนๆเพื่อเลี้ยงและให้เด็กได้รับประทานกันแบบ เต็มอิ่มไม่มีกั๊กนะครับ เอาไว้ให้เด็กได้กินกันอย่างเต็มที่ ซึ่งเด็กๆเองก็ชอบครับนี่ครับ ดูท่าทางของเด็กที่ได้กินลูกชิ้น ซึ่งชื่นชอบของเด็กๆของที่นี่นะครับ เพราะนานๆจะมี ผู้ใจบุญมาเลี้ยงลูกชิ้นสักครั้งนี่ครับ นั่งกินกันอย่างอร่อยอร่อย ซึ่งเมื่อหมดแล้วก็จะมารับกันรอบที่สอง โดยเด็กของที่นี่ในความดูแลของหลวงพ่อพบโชค มีจำนวน ห้าร้อย กว่าคน ซึ่งหากมีผู้ใจบุญอยากเลี้ยงอาหารเชิญมาได้ที่วัดห้วยปลากั้ง จังหวัดเชียงรายครับ ซึ่งที่นี่ได้ดูแลเด็กๆเป็นจำนวนมาก